สวัสดีครับ วันนี้เรามีหัวข้อหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะฮะ ที่ได้ฟังมาจากบทสนทนาหนึ่ง คือเรื่องที่ว่าอยู่คนเดียวให้เป็น แล้วจะไม่กลัวการถูกทิ้งอีกต่อไป
ค่ะ ฟังดูเผินๆเหมือนคำคมให้กำลังใจทั่วไปนะคะ
ใช่ครับ ตอนแรกก็คิดแบบนั้น แต่พอฟังลึกลงไปในบทสนทนา โอ้ มันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลย คือมันทำให้เราสงสัยว่าจริง ๆ แล้วไอ้ความกลัวถูกทิ้งเนี่ย มันมาจากไหนกันแน่
อืมฮึ
แล้วคำว่าอยู่คนเดียวให้เป็นในความหมายของเขาเนี่ย เอ่อ มันคืออะไรกันแน่
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาลองคุยกันเรื่องนี้ให้ลึกขึ้นอีกนิดนึงนะคะ มาทำความเข้าใจความรู้สึกที่มันเอ่อซับซ้อนเนาะที่อยู่เบื้องหลังความกลัวนี้ แล้วก็การที่เราจะแบบว่าพึ่งพาตัวเองทางอารมณ์ได้เนี่ย มันเป็นยังไง
มีจุดหนึ่งในบทสนทนาที่ผมว่าเออ มันจี้ใจดำเหมือนกันนะ คือเขาบอกว่าความกลัวจริง ๆอ่ะอาจจะไม่ใช่แค่กลัวว่าเขาจะไป
ค่ะ
แต่กลัวว่าถ้าไม่มีเขาเราจะอยู่ไม่ได้นะสิ ตรงเนี้ยแหละคือเอ่อหัวใจของมันเลยหรือเปล่า
ใช่เลยค่ะ เป็นประเด็นสำคัญมาก เพราะความกลัวแบบนี้นี่เองที่มันเอ่อผลักให้เราบางทีก็ยอมยอมไป
ยอมแบบละเลยตัวเอง
ใช่ค่ะ ยอมละเลยความต้องการตัวเองหรือแบบเห็นสัญญาณแปลกๆในความสัมพันธ์ก็ทำเป็นมองไม่เห็นไปเพื่อแค่ให้มีใครสักคนอยู่ข้างๆ
อือหือ
ไม่ว่าความสัมพันธ์นั้นมันจะเอ่อบั่นทอนจิตใจหรือทำให้เรารู้สึกแย่แค่ไหนก็ตาม เพราะเราดันเชื่อไปแล้วไงคะว่าเอ่อการไม่มีใครเลยเนี่ยมันน่ากลัวกว่า
น่ากลัวกว่าความเจ็บปวดที่เจออยู่ตรงหน้า
ใช่ค่ะ น่ากลัวกว่าความเจ็บปวดในความสัมพันธ์นั้น
โห เข้าใจเลยครับ มันก็น่าจะเชื่อมกับอีกประโยคนึงในบทสนทนาที่แบบโดนมากคือเขาบอกว่า การอยู่กับใครสักคนแล้วยังรู้สึกว่างเปล่าข้างในเนี่ย มันเหงากว่าอยู่คนเดียวจริง ๆ ซะอีก
ๆ อืม ใช่เลยค่ะ
ฟังแล้วแบบเอ๊ะเลยนะว่าสิ่งที่เราพยายามยื้ออยู่เนี่ย มันคุมกับความรู้สึกโหวงๆข้างในจริง ๆ เหรอ
ถูกต้องค่ะ มันเป็นอะไรที่ขัดแย้งกันแต่ก็เจ็บปวดนะ คือพยายามหนีความเหงาข้างนอกด้วยการมีใครสักคน แต่กลับต้องมาเจอความเหงาข้างในที่มันอาจจะลึกกว่าเดิม
แล้วทางออกที่เขาเสนอคือ อยู่คนเดียวให้เป็นเนี่ย คือยังไงครับ มันใช่แค่ว่า ทนทนอยู่ไปคนเดียวหรือเปล่า
อ๋อ ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ คือมันไม่ใช่แค่ทนอยู่ได้ แต่หมายถึงการที่เราสามารถสร้างความรู้สึกเอ่อเต็มหรือสมบูรณ์ได้ด้วยตัวเองจริงๆ
เต็มด้วยตัวเอง
ค่ะ คือเราไม่ต้องเอาความสุขหรือความสมบูรณ์ทั้งชีวิตเราเนี่ยไปฝากไว้กับว่าต้องมีคนอื่นอยู่ด้วยตลอดเวลา
ครับ
เราต้องพัฒนาความสามารถในการดูแลจัดการอารมณ์ตัวเอง รู้จักหาวิธีเติมพลังใจ สร้างความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันได้เอง คือเหมือนเรามีเอ่อแหล่งพลังงานข้างในของเราเองอะค่ะ
อ๋อ เข้าใจละ
ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นทักษะเนอะมันต้องใช้เวลาต้องฝึกฝน
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเลยครับว่าไอ้การอยู่คนเดียวให้เป็นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของการหนีไปอยู่คนเดียวเงียบๆ แต่คือการสร้างความเข้มแข็งจากข้างในให้ตัวเอง
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็น่าจะส่งผลต่อวิธีที่เรามองหาความสัมพันธ์ครั้งใหม่ด้วยใช่ไหมครับ บทสนทนาเขาก็ชี้ว่า พอเราอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว เราจะเริ่มมองหาคนที่เข้ามาเอ่อเติมชีวิตในด้านอื่น ๆ มากกว่า
อือหือ
ไม่ใช่แค่หาคนมาเพื่อแก้เหงา หรือมาอุดรูรั่วในใจ
ใช่เลยค่ะ อันนั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากเลยนะ คือพอเราเริ่มความสัมพันธ์จากจุดที่เราเอ่อรู้สึกเต็มอยู่แล้ว มีความสุข มีความมั่นคงในตัวเองเป็นทุนเดิมเนี่ย ความกลัวว่าจะเสียเขาไป มันจะลดลงเยอะเลย
ครับ
เพราะลึกๆเรารู้ไงคะว่า ต่อให้ความสัมพันธ์นี้มันเปลี่ยนไป ชีวิตเราก็ยังไปต่อได้ เราก็ยังโอเค ยังมีความสุขได้ด้วยตัวเอง
ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เสียใจเลยแต่
ไม่ใช่ค่ะ เสียใจก็เสียใจเป็นธรรมดา แต่ความเสียใจนั้นมันจะไม่มาทำลายตัวตนทั้งหมดของเรา เพราะเรารู้แล้วว่า เออ แค่ตัวเราเองเนี่ยก็พอแล้วสำหรับการมีชีวิตที่ดี
อือหือ
มันทำให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่เออมัน healthy มากขึ้น สมดุลมากขึ้น กล้าที่จะพูดความต้องการตัวเอง ไม่ใช่ยึดติดกันจนเกินไป
งั้นสรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้นะครับ การเรียนรู้ที่จะหาความสุข ความพอใจจากข้างในตัวเองจริง ๆ เนี่ย ดูเหมือนจะเป็นกุญแจสำคัญเลย
ค่ะ
ที่ไม่แค่ช่วยลดความกลัวการถูกทิ้งนะ แต่ยังเป็นเหมือนรากฐานสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นที่ดีขึ้นด้วย
ใช่เลยค่ะ และนั่นก็นำไปสู่คำถามปิดท้ายที่น่าสนใจให้เราได้ลองคิดตามกันต่อนะคะว่า
ครับ
ถ้าในวันที่เราค้นพบความรู้สึกพอเพียงจากข้างในตัวเองจริง ๆ แล้วเนี่ย รูปแบบหรือความหมายของการเชื่อมต่อกับคนรอบข้างในชีวิตเรา มันจะเปลี่ยนไปในทางไหนได้บ้าง
โหน่าคิดเลยครับ
ค่ะ มันอาจจะเปิดมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงมาก่อนก็ได้นะคะ